มิกและฐิสาควงคู่กันถ่าย TikTok เรียกได้ว่าหลังจากที่โสดแล้วก็โดนจับตาเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าเพราะหลังจากที่กลับมาโสดอีกครั้ง ก็ทำให้โดนจับตาเรื่องหัวใจเป็นพิเศษ และไม่วายโดนจับจิ้นอยู่หลายครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังโดนจับจิ้นหนักเลยล่ะค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีร่วมทริปทำบุญกับนางเอกสาวร่วมช่องอย่างฐิสา วริฏฐิสา นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่ชวนกันเต้นทำคอนเทนต์ใน TikTok หลายครั้ง งานนี้ก็ทำเอาหลายคนแห่จิ้น แห่เชียร์ให้ทั้งคู่ขยับสถานะเลย เพราะตอนนี้ต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่ และล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฟินหนักมากเลยล่ะค่ะหลังมิกออกมาโพสต์คลิปที่กำลังทำคอนเทนต์เดินเท่ๆกับสาวฐิสา พร้อมแคปชั่นว่าเรื่องโพสท่า คุณสู้ผมไม่ได้หรอกคุณทิแฮชแท็กแม่บอกว่าอย่าขำไง ซึ่งนักแสดงหนุ่มบอลชนกันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวเลยว่า เป็นรูปอีโมจิหัวใจหวานนะครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะว่าจะน่ารักไปไหนคะ เกินต้านมาก แต่มาอีกได้นะคะ ติ่งรับไหวแฮชแท็กคู่จิ้นเพื่อนบ้านแฮชแท็กคู่จิ้นสายบุญ น่ารักอ่ะเป็นแฟนกันเถอะแหมเรียกได้ว่าหวานจนเพื่อนนักแสดงต้องเข้ามาร่วมขยี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีโมเมนต์ออกมาให้ติดตามกันตลอด ขนาดแฟนๆบางคนยังแซวเลยว่าตอนนี้ฐิสาซื้ออินสตาแกรมของมิกไปแล้วหรือเปล่า พอเลื่อนไปเมื่อไหร่ก็จะเจอสาวฐิสาตลอด ไม่ว่าจะเป็นภาพตอนร่วมกิจกรรม หรือว่าตอนถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ด้วยกันแบบแพ็คคู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นี้จะมีโอกาสเลื่อนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่ แถมช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ชิดกันบ่อยๆ เพราะต้องถ่ายละครร่วมกันด้วย งานนี้ก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าทั้งคู่จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม